ชีวิตไม่มีอะไรขาวสะอาดที่สุด ชีวิตไม่มีอะไรดำไปทั้งหมด ชีวิตคือสีขาวสีดำที่ปะปนกันไป ชีวิตอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองแบบไหน มองดีมันก็ดีคุณโยม มองแย่มันก็แย่นะ มองชีวิตยังเหลืออยู่มันก็สุข มองชีวิตยังขาดอีกมันก็ทุกข์เป็นไหนๆ ไม่ต้องคิดแทนคนอื่นว่าจะมองเราอย่างไร ทำทุกวันให้สุขกายสุขใจแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ อยู่อีกไม่ถึง100 ปี ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้ว คนที่เรารักก็ไม่อยู่ คนที่รักเราก็ไม่อยู่ คนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราก็ไม่อยู่ คนที่เราไม่ชอบขี้หน้าก็ไม่อยู่ ตัวเราเองก็ไม่อยู่ ไม่มีความทรงจำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วคุณโยม เพราะฉะนั้นการมีความสุขในตอนนี้มันดีที่สุดแล้วนะ มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับการที่มีชีวิตอยู่ ปลาไม่รู้ว่าบนฟ้ามีอะไร นกก็ไม่รู้ว่าใต้น้ำมีอะไรเช่นกัน อย่าคิดว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นจะไม่มี ใจคนก็เช่นกันคุณโยม เราไม่สามารถจะหยั่งรู้จิตใจของใครได้ ว่าเขาเป็นมิตรหรือคิดไม่ดีกับเรา เพราะสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ใช่เราอาจจะมองไม่เห็น เวลาเท่านั้นจะนำพาให้เราชัดเจนในสิ่งที่อยากจะรู้ คำพูดบางคำแค่ฟังก็พอ อย่าไปจริงจังมากคุณโยม เรื่องบางเรื่องแค่รู้ก็พอ อย่าพูดจนหมดเปลือก คนบางคนเข้าใจก็พอ อย่าศึกษาจนถ่องแท้ ใครดีใครร้าย รู้อยู่แก่ใจก็พอ ปัญหาทุกชนิดล้วนเกิดขึ้นมาเพื่อมอบบทเรียนให้แก่เราเสมอ คำว่าอดทนจึงเป็นของคนที่ไม่ท้อ คำว่าไปต่อเป็นของคนที่มีใจสู้ คำว่าความหวังเป็นกำลังใจให้เราได้ยืนอยู่ คำว่าเรียนรู้เป็นของคนที่ไม่เคยหมดความพยายาม ชีวิตของเราไม่แน่นอนคุณโยม อย่าไปยึดติดกับอะไร สิ่งไหนสุขก็ทำไป สิ่งไหนทุกข์ก็ตัดมันออกไปบ้าง เพราะการปล่อยที่ดี คือการปล่อยให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆบ้างคุณโยม ปล่อยให้ความรู้สึกได้พัก ปล่อยความสัมพันธ์หนักๆออกไปจากชีวิต ปล่อยคนที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ทิ้งมันไป และก็ปลอบใจไปกับความสงบที่เรียบง่ายดูบ้างนะ อยู่ บางทีเวลาเจอคนที่เห็นแก่ตัวบ่อยๆ บางทีเราอาจจะอึ้ง รู้สึกแปลกใจและก็สงสัยว่า ทำไมสิ่งดีๆที่เราให้ไป เหมือนไม่มีค่าอะไรเลย โยม ไม่ต้องงงนะ นั่นแหละสันดานของคนคุณโยม อะไรที่ได้มาง่ายๆ มันมักที่จะไร้ค่า เมื่อไหร่ที่ดีเกินไป ก็จะถูกมองว่าหลอกง่าย ยอมเสียสละยิ่งโดนเอาเปรียบ ถ้าไม่มีข้อจำกัดง่ายไปทุกอย่าง ปากหนักขี้เกรงใจ คิดว่ายอมได้ก็ยอม ให้ได้ก็ให้ ก็เลิกสงสัยว่าทำไมยิ่งทำก็มีแต่เสีย ไม่มีได้ สรุปง่ายๆก็คือ จงดีแค่พอดีคุณโยมสำคัญคือเราต้องรู้ว่า เราควรดีกับใคร เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะสำนึกได้ ไม่ใช่ทุกคนจะรักเรา โชคร้ายไปเจอคนเลี้ยงไม่เชื่อง เห็นแก่ตัวโลภมาก เอาแต่ได้ ต่อให้คุณโยมดีแค่ไหน เชื่อไหม มันก็เนรคุณ ดังนั้นจงทำดีให้ถูกที่ ถูกเวลาและถูกคนนะ อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะโยม ชีวิตนี่มันสั้นเกินกว่าที่จะแคร์คนทั้งโลกนะ อย่าดีจนเกินไป อย่าซื่อจนเกินไป อย่ายอมจนเกินไป เพราะบางคนน่ะไม่ได้มองว่าเราดีคุณโยม แต่เขาจะคิดว่าเราโง่ ชีวิตที่งดงามตามอัตภาพคือพอเพียงพอดี พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ ความสุขจึงอยู่ไม่ไกล ชีวิตเราที่ว่าแย่ บางทีคุณโยม ก็มีอีกหลายคนที่แย่กว่าเรานะ บางคนดิ้นรนต่อสู้ เพียงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดต่อไปได้ เรายังดีกว่าเขาเป็นไหนๆคุณโยม แล้วคุณโยมจะท้อทำไมล่ะ และจะท้อใจง่ายๆได้อย่างไร ถ้ามองคนที่สูงกว่าเรา บางทีเราอาจจะรู้สึกแย่นะ แต่ถ้าเรามองคนที่แย่กว่า เราจะรู้สึกว่าเรานั้นโชคดี คนฉลาดมักทำตัวแกล้งโง่คุณโยม แล้วนั่งมองดูคนโง่ที่ทำตัวฉลาด ทุ่มเทกับงานได้คุณโยม แต่ต้องไม่ลืมว่าชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องงานนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหมดแรงไปกับสิ่งเดียวจนลืมดูแลตัวเอง ให้เวลากับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข พักบ้าง ใช้ชีวิตบ้างคุณโยม เพราะสุดท้ายแล้ว งานอาจแทนกันได้ แต่สุขภาพและเวลาของเราแทนกันไม่ได้นะ กาลเวลาไม่ได้รักษาทุกสิ่ง แต่การยอมรับความจริงจะรักษาทุกอย่างเอง เจริญพร